สวัสดีครับผมพีทนะครับ เดี๋ยวนี้ผมพามาดูบ้านเดี่ยวหลังมุมกันอีกหลังหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเดอะแพนดอนเมืองวิภาวดี สี่สิบเอ็ด นะ ค่อนข้างจะใกล้สนามบินมากเลยเนี่ยถ้าดูเนี่ยหลังมุมจะเป็นหลังมุมริมท้ายซอยนะ นี่ แปลงบ้านเนี่ยจะเป็นรูปตัว L นี่ตัว L นี่นะ อันนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถต้องบอกก่อนนะว่าบ้านหลังนี้ต้องปรับปรุงแน่นอน <laughs> เพราะว่าค่อนข้างพอสมควรเลยทั้งเรื่องกระเบื้องเรื่องฝ้าเลยด้วยนี่เป็นที่จอดรถก็จอดรถในบ้านเนี่ยได้หนึ่งคันนะแต่ว่าบางหลังเนี่ยก็จอดได้สองคันเพราะว่าเขาจะมีที่โล่งตรงนี้ ที่โล่งตรงนี้ ก็สามารถเนี่ยทำเป็นอ่าสองจอดได้ปะเดี๋ยวพาไปดูด้านในถัดมาหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านมือสองเพราะบ้านมือสองเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุง เหมือนกันหลังนี้ก็ปรับปรุงพอสมควรเหมือนกันเนาะใช่ดู แล้วก็ อันนี้เป็นห้องครัวแต่ผมเห็นหลายๆหลังเนี่ยเขาก็ต่อเติมออกไปนะนี่เป็นห้องครัวป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูชั้นสองกัน ชั้นบนเนี่ยมีทั้งหมดสามห้องนอนเดี๋ยวผมพาไปดูห้องขนาดไซส์กลางก่อนนี่ห้องกลาง หันหน้าไปที่หน้าบ้านแล้วก็ห้องต่อไปเล็กขึ้นมานิดนึง แตรนแตรน นี่ห้องน้ำห้องน้ำอันเนี้ยจะ connect กับห้องนอนใหญ่ห้อง master ห้องนอนใหญ่แตรนนี่ห้องนอนใหญ่นะครับนี่ใหญ่มาก ใช่ ใช่ห้องนี้ใหญ่เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวมาดูระเบียง นี่ดูระเบียง ดูระเบียงนี่ นี่จุดเด่นของหลังหลังนี้นะตะกี้เข้ามายังไม่เห็นใช่ไหมนี่ดูเลยนี่นี่ดูเลย เห็นไหมมันมีพื้นที่ มีพื้นที่นะ เนี่ย เราเนี่ยสามารถจะแบบปลูกนั่นปลูกนี่เนี่ยได้หมดเลยเหมือนมีสวน เหมือนมีสวนหน้าบ้านอะเหมือนมีสวนหน้าบ้านเลยอะ เข้าใจไหมผมว่าเหมือนมีสวนหน้าบ้านอยู่เลยนะถ้าใครจะทำอะไร ปลูกต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้มีหน้าบ้านนะเพราะว่าอย่างหลังอื่นเนี่ยจอดรถเข้าข้างหน้าเนี่ยก็จบแล้วด้วยความที่ของเราเป็นหลังริมก็เลยมีพื้นที่หน้าบ้านหลังนี้เนี่ยก็บ้านเดี่ยวนะหกสิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำหลังริมในมีพื้นที่หน้าบ้านหลังนี้เนี่ยขายอยู่ห้าล้านเก้าถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้มานัดดูนะช่องก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่าอยากเปรียบเทียบอะไรได้เพราะว่าหลังนี้เนี่ยต้องมีการปรับปรุงราคาก็ยังสามารถต่อรองได้ด้วยนะแต่ขออยากให้เข้ามาดูก่อนอยากให้ชอบจริงๆก่อนค่อยต่อรองเนาะบ๊ายบายแล้วเจอกัน